เราขอดูเลยว่าเรา40ครอบครัวเนี่ยณวันนี้อาทิตย์นี้ขอให้ครบและอีก6เดือน นะครับอีก12เดือนเราจะกลับมาใหม่ด้วยถ้าเขาไม่ให้เนี่ยเราก็กลับมาตั้งหลักกันใหม่ว่าจีนไม่จริงใจ
จะเหมือนเราไปเป็นทนายหน้าหอเหมือนเราไปเป็นทนายหน้าหอให้จีน
เรื่องใหญ่กว่าที่จะเดินทางไปติดตามความปลอดภัยของชาวจีน ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่ายุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีเขาก็อาจจะไม่เชื่อ
ถูก
ในสิ่งที่เราไปรับรองให้อาจารย์พรุ่งนี้คณะของรองนายกภูมิธรรมไปช่วยได้ไหม
ช่วยได้พอสมควรนะครับถ้า เราสามารถยืนยันความปลอดภัยของทั้ง40ครอบครัวได้คืออย่าเพิ่งหมดหวังคือผมก็ไม่ใช่แฟนคลับของจีนนะครับผมไม่ใช่แฟนคลับของอเมริกันด้วยนะครับแต่ก็เข้าใจแต่เป็นแฟนคลับประเทศไทยว่าจะต้องทำยังไงนะครับพรุ่งนี้เนี่ย พูดง่ายๆว่า make it or break it เลยนะครับเราจะต้องยืนยันกับจีนครั้งใหม่ว่า
นิดนึงอาจารย์ในมุมอาจารย์ไปดีกว่าไม่ไปใช่ไหม
ครับดีกว่าครับเพราะว่าอย่างน้อยๆคือ จีนก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับด้วยความเป็นธรรมกับจีนนะเขาก็สมัยใหม่ขึ้นเยอะนะครับถ้าเราดูคลิปจากซินเกียงหรือว่าชาวอุยกูร์ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าดูเหมือนก็จะเป็นการจัดฉากบ้านก็ดูเรียบร้อยนะครับโต๊ะก็ดูเรียบร้อยบ้านผมยังแย่กว่านั้นเลยนะครับเขาดูนะครับทันสมัยขึ้นเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีแบบนั้นจริงที่คุณชอบพูดนะครับหลายประเทศก็เป็นอย่างนั้นผมไปญี่ปุ่นก็ทุกเช้าก็มายืนอยู่หน้าประตูแทบไม่ได้ไปไหนจนต้องแอบกระซิบบอกให้คนพาหนีไป
หมายถึงเวลาเขาพาไปดูงานไปอะไรแบบนี้
ใช่ครับผมไปอิสราเอลก็เหมือนกันนะครับจนต้องกระซิบบอกคนขับรถชาวปาเลสไตน์บอกว่าช่วยพาหนีไปหน่อยนะครับไม่งั้นไม่ได้เห็นแน่
ทุกประเทศก็อยากจะเห็นในสิ่งที่มันดีที่สุดที่เขาจัดเตรียมได้
ใช่ครับ จีนหนักเลยครับล้อมรั้วเลยให้เราไปอยู่ในที่แล้วมีรั้วกั้นอีกโอ้วุ่นวายมากแต่เราก็ต้องพยายาม ยังเสียดายที่คุณช่อไม่หนีไปถ้าหนีไปดูนะครับ
จะได้เห็นมุมอื่น
หนีไม่ได้เขาเฝ้าเยอะนะเฝ้าหนัก
นโยบายผมหนีมีอยู่ช่วงหนึ่งคือหนีในช่วงที่เขากำลังส่งสนามบินเขาส่งเราขึ้นรถเขานึกว่าเราจะไปสนามบินไม่มีเวลาเราอยู่3ชั่วโมง
แวบไปหน่อยนึง
ก็เลยให้คนขับรถเนี่ยพาหนีไปเลย ก็พรุ่งนี้เนี่ย
อาจารย์
ทางสมชเนี่ยซึ่งเป็นหลัก นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเป็นหลักต้องบอกว่าตอนนี้เรากำลังโดน นะครับใช้ภาษาชาวบ้านก็ได้คว่ำบาตรจริงๆมันไม่ใช่คว่ำบาตรหรอกแต่เรากำลังโดนมาตรการที่รุนแรงแล้วมันเป็นความเป็นความตายของคนไทยด้วยถ้าโดน ตัดความช่วยเหลือหลายอย่างวันนี้ VOA ก็ปิดไปแล้วนะครับวุ่นวายเดี๋ยวจะมีอีกหลายระลอกไอ้ บัญชี สินค้า 20-40 รายการไม่มีใครบอกได้มีคนจิ้มว่าใครจะเป็นไง
อันไหน
มีอยู่ไม่กี่คนในฝั่งสหรัฐของ EU เนี่ยจะเดินช้าหน่อยนะครับสภาก็จะต้องแนะนำรัฐบาลรัฐบาลอาจจะไปออกกฎหมายมากดดันเราแล้วก็การเจรจาอย่างที่คุณช่อพูดเรื่องการค้าเสรีเนี่ยจะช้าลงไปอีกแต่ก็โอเคครับถึงช้าไงก็ต้องจัดระบบใหม่ว่ากันว่าการค้าเสรีแบบเดิมก็ไม่มีแล้วจริงๆยังไม่ต้องเจรจายังได้แต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์ความ น่าเชื่อถือทั้งหมดเหล่านี้ต้องไปบอกจีนว่าเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องขอดูถึงแม้ว่าบอกเรามาแล้วว่าส่งหายไปแล้วหลายพันกิโลและยังมาบอกเราว่าซินเจียงนี่ใหญ่กว่าประเทศไทยหลายเท่าไม่ต้องบอกครับเราขอดูเลยว่าเรา40ครอบครัวเนี่ยณวันนี้อาทิตย์นี้ขอให้ครบและอีก6เดือน นะครับอีก12เดือนเราจะกลับมาใหม่ด้วย
เราก็มีสิ่งที่จะไปขอกับจีนเพราะว่าโอ้โหสหรัฐก็เป็นแบบนี้ยุโรปก็เป็นแบบนี้
ครับ ถ้าจีนไม่ให้นะครับซึ่งมันเป็นไม่ได้ที่เขาไม่มีความสามารถเขามีความสามารถมากกว่านี้เยอะถ้าเขาไม่ให้เนี่ยเราก็กลับมาตั้งหลักกันใหม่ว่าจีนไม่จริงใจ นะครับหรือว่าถ้าไปเจรจาต่อรองว่าเราได้อะไรก็ต้องไปกลับไปคุยเขาว่าเราต้องได้มากกว่านี้
ไอ้ที่ข้อแรกเปลี่ยนเรื่องการส่ง
ครับ ผมประโยชน์แห่งชาตินะครับผมประโยชน์แห่งชาติไม่ใช่ผมประโยชน์ส่วนตัวนะครับว่าเราต้องได้มากกว่านี้เพราะตอนนี้
ครับ
ราคามันแพงขึ้นเยอะและอย่างที่คุณช่อยังมีอีกหลายคนนะครับอยู่ในกระบวนการที่จะต้องส่งกลับไปยังจีนนั้นทั้งหมดเหล่านี้ต้องเปิดการเจรจารอบใหม่
ดิฉันก็เห็นด้วยกับอาจารย์ปณิธานว่าพอมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยมันเหลือทางให้ยูเทิร์นไม่เยอะหรอกนะคะมันก็เหลือแค่ว่าถ้าคุณจะต้องไปดูที่จีนจริงๆเนี่ยและถ้าจีนไม่ให้ความร่วมมือคุณก็ต้องเอาใหม่แล้วนะกลับมาตั้งต้นใหม่เลยว่าเอ๊ะอันนี้คุณบอกแล้วว่าคุณจะการันตีความปลอดภัยไม่ใช่หรอทำไมถึงเวลาเราขอดูคนนั้นคนนี้คุณไม่ให้ดูเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่แล้วนะผิดนะแล้วเรามาตั้งต้นถอยกลับมาตั้งต้นใหม่อันนี้เราจะคุยกับอเมริกาได้แล้วเริ่มจะมีทางดีลกันได้แต่ถ้าประเทศไทยไปรอบนี้ แล้วยังยืนยันว่าจะไปทางเดิมคือไหนๆไปแล้วไปให้สุดทางก็ดีทุกอย่างปลอดภัยทุกคนแม้ว่าจะไม่ได้เจอทุกคนแต่ไปการันตีให้จีนเสร็จสรรพเนี่ยอันเนี้ย ในทางการเมืองระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาจะยิ่งรู้สึกว่า ตอนนี้ประเทศไทยเป็นพันธมิตรดิฉันไม่อยากใช้คำว่าพันธมิตรเลยเพราะว่ามิตรนี่ต้องเท่ากันอันนี้ไม่เท่านะคะอันนี้เป็นความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่เรา น้อยกว่าอย่างชัดเจนไม่อยากใช้คำว่าด้อยเลยคือมันน้อยกว่าอย่างชัดเจนนะคะเกียรติภูมิของเราพลังต่อรองของเราเนี่ยมันน้อยกว่าอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น เมื่อคุณไปการันตีให้จีนคุณต้องยอมรับนะว่าจะมี consequence คือจะมีผลกระทบตามมาต่อเนื่องอีกซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ใช่เรื่องอุยกูร์ละอันนี้คือคุณต้องรับผลกระทบที่ตามมาจากการที่คุณแสดงท่าทีว่าคุณเป็น ผู้ติดตามแล้วกันผู้ติดตามจีนซึ่งอันนี้จะแรงมากนะคะดิฉันไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนั้น
อดีตทูตพิสารอดีตทูตไทยในอเมริกาใช้คำว่าเป็นพรีเซนเตอร์
มันไม่ใช่พรีเซนเตอร์หรอก
ถ้าสมมุติว่าไปรับรองความปลอดภัยของชาวอุยกูร์ให้กับประเทศจีน
เป็น brand am อย่างนี้เหรอให้ดิฉันพูดนะ
<laughs> ท่านทูตเปรียบเทียบ
มันจะเหมือนเราไปเป็นทนายหน้าหอคืออาจจะขออนุญาตใช้คำโบราณเหมือนเราไปเป็นทนายหน้าหอให้จีนซึ่งเป็นทำไม ได้ไปประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นทนายหน้าหอของประเทศจีน
ถ้าไปจีนแล้วเราต้องไปยื่นเงื่อนไขให้จีนเขารับทราบว่าเราก็มีผลประโยชน์ของคนไทยที่ต้องดูแลหลายเรื่องเราปฏิเสธทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการกับจีนไปหลายครั้งคราวนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราต้องปฏิเสธว่าการจัดฉากแบบนี้ถ้าจัดนะครับเราไม่รับ เราจะต้องขอนะครับเพิ่มเติมเพราะสถานการณ์
คืออาจารย์เราจะมองเราอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับเขามองเราอย่างไร
ใช่ครับใช่ครับภาพลักษณ์ตรงเนี้ย
ว่าเราเข้าข้างจีนไหมเราไปใกล้ชิดมากเกินไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต่างหากที่ต้องแก้ภาพที่เขามองเราได้
เหมือนเราเห็นใจยูเครนเรามองยูเครนว่าเขาสู้หลังชนฝาแต่สหรัฐมองว่าไม่จริงใจในการเจรจาสันติภาพก็เลยตัดอาวุธหมดเลย นะครับทั้งที่จริงๆเขาผมคิดว่าเขาก็จริงใจนะครับแต่ว่าเขาถอยไม่ได้แล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้น